ถามนิดนึงตอนเรียนในค่ายเราเราแบ่งเวลาช่วงม สี่ คือแน่นอนมันจะต้องไปเข้าค่ายถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็จะเสียเวลาในการเตรียมตัวเป็นการ TCAS ไปส่วนหนึ่งสวัสดีค่ะน้องๆคะวันนี้นะคะพี่เวียงอยู่กับพี่โดนัทนะคะพี่โดนัทเนี่ยเป็นที่หนึ่งชีวะนะคะของปีนี้เลยได้เก้าสิบหกคะแนนนะคะ และความพิเศษพี่โดนัทคือพี่โดนัทเป็นสายค่ายสวนชีวะนะพี่ว่าจะช่วยตอบคำถามน้องหลายๆคนเรื่องสวนเอ่ยเรื่องการเตรียมตัวจะถึงแบบที่หนึ่งชีวะเนี่ยมันต้องมีที่มาแหละแล้วพี่โดนัทได้คะแนนรวมเท่าไหร่นะคะตอนสอบ
เจ็ดสิบแปดกว่า
เจ็ดสิบแปดกว่าๆนะคะคุณน่าพูดว่าไม่เยอะนะคะแต่จริงๆคือเยอะมากนะโดนัท <laughs> คะแนนแบบพี่โดนัทนี่คือจิ้มได้เลยนะคะว่าอยากเข้าคณะไหนคะแนนนี่คือเหลือเฟือมากโดยเฉพาะปีนี้ในปีที่คะแนนมันดาวขนาดนี้แต่ได้เจ็ดสิบแปดก็ต้องแบบสตรองมากนะคะงั้นขออนุญาตเข้าประเด็นเลยก็แล้วกันนะคะเตรียมตัวยังไงคะแนนเข้าหมอเจ็ดสิบแปดถูกไหมชีวะได้เก้าสิบหกคะแนนเตรียมตัวนานไหมเตรียมตัวยังไงเล่าให้ฟังหน่อยสิ
เริ่มเตรียมตัวตอนม สี่ ก็เรียนทั่วไป เก็บเนื้อหาตามที่โรงเรียนไปเรื่อยๆ
อืม
พอม ห้า ก็ เริ่มเก็บให้ครบม หก ก่อน
อ่า
แล้วก็เริ่มต่อคอร์สเอ็น
เริ่มต่อคอร์สเอ็นเมื่อไหร่
ประมาณม ห้า เทอมสอง แล้วก็ปิดเทอมใหญ่
ปิดเทอมใหญ่พูดง่ายคือมห้าเทอมสองผมเริ่ม run ละ
ใช่
อันนี้ถามเพิ่มหนึ่งตอนห้าเทอมสองเนี่ยเริ่มเรียนคอร์สเอ็นวิชาแรกวิชาอะไร
ก็เป็นเลขแต่ก็เรียนแบบเรื่อยๆไม่รีบประมาณ
เลขแล้วมีวิชาเดียวไหมคะ
ก็เลขแล้วก็มีฟิสิกส์บ้าง
อ่าห้าเทอมสองคือเลขกับฟิสิกส์ก่อนคือเปิดด้วยเลขกับฟิสิกส์ก่อนแล้วไปเทอมขึ้นมหก
ปิดเทอมขึ้นม หก ก็พวกเคมี
เคมี
ชีวะ
ชีวะใช่ไหม
ชีวะอะไรอย่างงี้ก็มีเข้าค่ายด้วยก็เลยต้องเรียน
ต้องต้องเรียนแบบโดดๆหยุดหยุดเรียนหยุดหยุดอ่ะแล้วแล้วมีไทยสังคมหรืออังกฤษไหม
ใช่ ไทยสังคมก็เรียนเรื่อยๆตั้งแต่ตอนปิดเทอมแล้วก็ยาวๆก็เรียนไปเรื่อยๆตั้งแต่ม
อังกฤษเรียนพิเศษไหมคะ
สี่ แล้วก็ค่อยๆเรียนไม่รีบ ไม่
คำว่าไม่รีบนี่คือผมเริ่มเร็ว
ใช่
<laughs> ผมเริ่มเร็วผมเริ่มเร็วถูกไหม
เพราะเพราะถ้าเริ่มช้าแล้วบางทีผมรับแรงกดดันมากไม่ได้มันเครียด
อ๋อมันเครียดใช่ไหมผมก็เลยเริ่มก่อนแล้วก็ค่อยไต่ค่อยไต่ระดับไปเรื่อยๆที่ถามเพิ่มนิดนึงพี่เห็นภาพแล้ววันนั้นเริ่มเรียนตั้งแต่ม
ใช่
ห้า กับปิดเทอมแล้วก็ไปเรื่อยๆจบเมื่อไหร่
ก็มาจบจริงๆก็ประมาณมกรากุมภาประมาณนี้ก็จบใช่
มกรากุมภาเลยแล้วแล้วมีเวลาฝึกโจทย์ยังไงอะ
ก็ใกล้จบก็เริ่มโจทย์เลยครับ
อ๋อเริ่มโจทย์เลยถูกไหม
ตั้งแต่ประมาณเทอมหนึ่งก็เริ่มน้อยๆหน่อยมหกเทอมหนึ่งแล้ว
ก็คือคือคือพอเรียนจบแต่ละบทก็ลุยโจทย์เลยคือผมไม่ได้เน้นว่าต้องจบคอร์สเอ็นก่อนแล้วไปตะลุยโจทย์
ประมาณ ใช่
แต่ผมจบบทไหนผมก็เริ่มทำโจทย์สะสมบทนั้นเลยเช่นสมมติวันนี้จบพันธุศาสตร์ก็ทำโจทย์พันธุศาสตร์สะสมไว้เลย
ใช่พอจบบทหนึ่งก็ทำโจทย์จนครบ่แล้วก็ฟังเฉลย
อา ฟังเฉลยคือสะสมโจทย์แล้วก็ไล่ไล่ไปเรื่อยจนถึงมกรากุมภามกราอ่าถามนิดหนึ่งสายค่ายสายค่ายอยู่ค่ายสวนแต่เมื่อไหร่นะคะ
ก็ เริ่มสอบเข้าค่ายแรกก็ตั้งแต่มสามแต่ตอนนั้นสอบยังไม่ติด
อ่าค่ายแรกมสามไม่ติดถูกไหมค่ายชีวะเนาะค่ายชีวะอ่ะแล้วก็
แล้วก็ใช่ใช่ แล้วก็มามสี่
มสี่
ก็สอบเข้าค่ายแรกได้ไปค่ายสองแต่สอบไม่ผ่านผู้แทนศูนย์
ผู้แทนผู้แทนศูนย์
ใช่
ก็เลยอีกทีหนึ่งตอนมห้าถูกไหมคะต้องบอกก่อนนะพี่โดนัทมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือพี่โดนัทเนี่ยเข้าโดยใช้รอบสองโควต้าโอลิมปิกวิชาการเขาเรียกว่าสนามจิ๋วสนามจิ๋วก็คือพวกที่ได้โอลิมปิกวิชาการเนี่ยยื่นสนามจิ๋วและคัดสรรคะแนนในรอบนั้นซึ่งเขาเชื่อว่าคะแนนสนามจิ๋วเนี่ยค่าเฉลี่ยมันจะน้อยกว่า
แล้วคนสมัครก็น้อยกว่า
คนสมัครก็น้อยกว่าถูกไหมมีโอกาสมากกว่าถูกไหมคะซึ่งตอนนี้โอลิมปิกทุกทุกสาขาได้หมดถูกไหมคะโดยเฉพาะชีวะ
ครับ ชีวะอย่างเดียว
ชีวะอย่างเดียวนะคะย้ำนะคะว่าอันนี้คือเอกสิทธิ์เฉพาะชีวะเราก็คือถ้าอยู่สวนชีวะระดับผู้แทนระดับชาติ
ระดับชาติ
จะสามารถใช้โปรไฟล์ตรงนี้เป็นเงื่อนไขในการยื่นเข้าคณะแพทย์ได้จุฬาได้ศิริราชได้
ศิริราชก็ได้ตั้งแต่รอบแรกรอบพอร์ต
ศิริราช อ่าใช่แต่รอบพอร์ตเลย
แต่แต่รอบพอร์ตนั่นรู้สึกว่าจะได้ทุกวิชา
ใช่ถ้ารอบพอร์ตได้ทุกวิชาศิริราชรอบแรกได้ทุกวิชาแต่ว่าถ้ารอบสองเนี่ยจะเฉพาะจุฬาต้องเป็นชีวะเท่านั้นทีนี้ถามประโยชน์ข้อที่หนึ่งไปละค่าเด็กสอนชีวะเนี่ยส่งเสริมการเรียนชีวะช่วย support ใช่ไหม
ช่วยมากเพราะว่าบางทีเราก็ได้ทดลองแล้วก็ได้เรียนกับอาจารย์หลายคนซึ่งเขาเก่งด้านนั้นจริง
อืม ใช่เขาก็จะเฟื่องเลยนะเฟื่องเลย
ๆแล้วก็ แล้วก็สอนลึกลึกมาก
<laughs> สอนลึกเลยนะคะ ถามนิดนึงตอนเรียนในค่ายเราเราแบ่งเวลาช่วงม สี่ คือแน่นอนมันจะต้องไปเข้าค่ายถูกไหม
ใช่ครับ
มันก็จะเสียเวลาในการเตรียมตัวเป็นการ TCAS ไปส่วนหนึ่งเราแบ่งเวลายังไงหรือว่าเราคิดว่าอ่ะก็ถือว่าเอาเวลาเที่ยวเล่นมาใช้ประโยชน์
ก็ถ้าช่วงเข้าค่ายเราก็ต้องทำในค่ายให้เต็มที่ไปก่อน
อืม
เรื่องเอ็นก็ต้องผัดไปก่อน
พักไว้ก่อนแล้วก็โฟกัสที่ค่ายในค่ายเนี่ยเรียนในค่ายให้ success ทำยังไง
ก็เรียนจบวันหนึ่งแล้วตอนเย็นวันนั้นก็ต้องอ่านที่เรียนวันนั้นมาเลย
ต้องเรียนต้องต้องมีวินัยคือเรียนวันนั้นอ่านวันนั้นความเข้าใจในวันนั้น
ใช่ ใช่ ใช่เพราะถ้าปล่อยไว้วันต่อมาก็เรียนเรื่องใหม่ไปเรื่อยๆทุกวัน
ถูกไหม มันก็จะไม่ได้ทบทวนละ
ใช่
ในค่ายเน้นอ่านไม่เน้นทำโจทย์ถูกไหม
ใช่ครับก็อ่านสไลด์ของอาจารย์
อ่านสไลด์ของอาจารย์เป็นหลักถูกไหมคือพูดง่ายคือตั้งใจเรียนกับในค่ายที่ถามเพิ่มนิดนึงเพอเมื่อกี้โดนัทพูดประมาณว่าผมเป็นคนแบบต้องมีเวลาเหลือเยอะจะได้แบบไปเรื่อยๆจะได้ไม่กดดันผมผมรับความเครียดไม่ได้แล้วโดนัทจัดการความเครียดในค่ายยังไงในค่ายมันกดดันนะพี่ว่ามันกดดันแหละเพราะเช้ามาก็มีการ buzzword ใส่กันถูกไหมเราต้อง buzzword คือถ้าไม่ buzzword มันไม่สบายใจ
มีคำแปลกๆ
มีคำแปลกๆปล่อยพ่น buzzword ออกมาคือถ้าไม่ buzzword แล้วแบบนอนไม่หลับกินข้าวไม่อร่อยถูกไหมแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็บางทีเราก็รู้อยู่แล้วว่าอาจารย์จะออกถึงแค่ไหนบางทีเราก็ไม่ต้องไปสนใจเพราะว่ารู้ไปมันก็ไม่ได้ออกอยู่ดี
<laughs> คือ buzzword ไม่สนถูกไหมคะ
<laughs> ใช่ครับ
ทีนี้ถามถามเพิ่มหน่อยตอนตอนเตรียมตัวสอบอะเราลดความกดดันตัวเองยังไง
ก็เข้าไปปรึกษากับเพื่อนอะไรเงี้ยแลกเปลี่ยนกัน ก็เครียดกันทั้งสองฝั่งนั่นแหละแต่ก็อย่างน้อยก็ช่วยคลายกันทั้งสองฝั่ง
อืม อ่าพี่ว่าโดนัทเป็นคนที่ไม่ชอบความกดดันโดนัทต้องบริหารตารางเวลาได้ค่อนข้างดีอะ
ใช่
ถึงสามารถลดแรงกดดันได้เยอะเพราะเป็น nature ของคนที่ไม่ชอบแรงกดดันเราเราช่วยอธิบายวิธีการบริหารตารางเวลาได้ไหมเราเล่าให้ฟังหน่อย
ก็ควรจะมีการวางตารางเวลาช่วงเช้ากี่โมงช่วงบ่ายกี่โมงอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าเกิดมันเหนื่อยมากๆบางทีเราก็ต้องพักไปเลยคือถึงเรามีตารางที่ดีแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ทำได้ตามตารางทุกวัน
ถามนิดนึงตอนวางตารางอะเช้ากี่ชั่วโมง
ส่วนใหญ่จะเริ่มเก้าโมงถึงเที่ยงก็สักสามชั่วโมงตอนบ่ายก็สักบ่ายโมงถึงประมาณสี่โมงหลังจากนั้นก็ถ้าเป็นตอนค่ำๆก็จะไปอ่านหนังสือทบทวน
ทบทวนเรื่องอื่นหรือทบทวนเรื่องที่เรียนมา
ทบทวนบางเรื่องที่เรายังอ่อนอยู่บางเรื่องที่เรารู้แล้วเราก็ปล่อยไว้บ้าง
ทำอีกทุกวัน
ก็เกือบทุกวัน
แล้วการบ้านอ่ะการบ้านการบ้านมหกเยอะนี่
ก็ต้องรีบทำให้เสร็จเร็วๆเร็ว
รีบทำให้จบให้เร็วทำทุกได้ทำให้เสร็จในชั่วโมงถูกไหมคะเออนอนดึกไหม
ๆอืมไม่ดึกมากถ้าช่วงก่อนนานๆก็ประมาณห้าทุ่มแต่พอช่วงใกล้ๆสอบก็อาจจะมาถึงเที่ยงคืนบ้าง
แล้วตื่นกี่โมงคะ
ประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
เจ็ดโมงครึ่งก็คือเป็นอย่างนี้ทุกวัน
ก็ใช่ครับ
ไม่ไปโรงเรียนก็ตื่นเจ็ดโมงครึ่ง
ใช่
คือมีวินัยว่านอนประมาณนี้ตื่นประมาณนี้ไม่ใช่ว่าไม่ไปเรียนแล้วนอนดึกตื่นสายอะไรอย่างนี้ไม่ใช่
ใช่เพราะว่าบางทีมันรวนถ้าเกิดนอนดึกตื่นสายตอนนั้น
อืม อ๋อมันรวนเราก็มีวินัยกับของของการเราทีนี้ถามนิดนึงเวลาเครียดอะจัดการความเครียดนอกจากคุยกับเพื่อนแล้วเนี่ยมีงานอดิเรกหรือบริหารอย่างอื่นวิธีการบริหารความเครียดอื่น
ใช่ ก็ฟังเพลงวิ่งวิ่งลู่วิ่ง
วิ่งลู่วิ่งได้
ดูหนังอะไร
ช่วงเครียดนี่ใช้เวลาไปเยอะไหมกับการผ่อนคลายหรือว่าถ้าเครียดคือต้องต้องคลายให้ได้ก่อนแล้วค่อยกลับมาอ่านหนังสือหรือว่าเอาพอประมาณแล้วยังไงเราใช้
ก็คือจะใช้เวลาว่างตอนก่อนกินข้าวอะไรเงี้ยก็ต้องเป็นเวลาว่างไปทำกิจกรรมอะไรบ้าง
อืม อ๋อคือเราล็อกเวลามาเลยว่า
ใช่
สี่โมงแล้วผมจะไปวิ่งแล้วนะไปทำอะไรแล้วก็กินข้าวแล้วก็มาอ่านหนังสือตอนดึกอย่างนี้ถูกไหมมีเคล็ดลับอะไรไหมแบบว่าได้ชีวะขนาดนี้มันต้องมีเคล็ดลับแบบ
ใช่ ใช่
เนี่ยผมใช้เทคนิคเนี่ยดีมากเลยผมได้ที่หนึ่งชีวะเก้าสิบหกผมใช้เคล็ดลับเนี่ยมีไหมมีไหม
ก็อ่านบ่อยๆแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆเพราะส่วนใหญ่มันก็วนๆวนๆออก
อ่านบ่อย อืม อ่านกี่รอบอยากบอกน้องๆสิว่าอ่านกี่รอบ
ไม่ได้นับเยอะมาก
เกินสองไหมเกินสองไหม
สักหนึ่งกว่าๆเพราะมีบาง
หนึ่งกว่ากว่า
บางบางเรื่องก็อ่านหลายรอบบางเรื่องก็อ่านรอบเดียวผ่านเลย
อ่าหนึ่งกว่ากว่านะหนึ่งกว่ากว่านะทีนี้เราทำโจทย์เนี่ยเราอ่านให้เข้าใจค่อยทำโจทย์หรือว่าตะลุยทำไปเลยเราเทคนิคเราเป็นสายไหน
ก็ อ่านเข้าใจก่อนแล้วก็ทำโจทย์พอทำโจทย์เราผิดเราก็จะรู้ว่าตรงไหนที่เราจุดบกพร่องของเราแล้วก็กลับไป
อ่า กลับไปทวน
ทวนตรงที่เราทำไม่ได้
อืมคือพูดง่ายคือต้องอ่านก่อนให้เข้าใจก่อนแล้วก็ไปทำถูกไหมตอนทำโจทย์ชีวะเนี่ยได้ทำซ้ำไหมคะ
ประมาณนี้ ใช่ ส่วนใหญ่จะรอบเดียว
พี่ถามถ้าจะแนะนำน้องว่าอันเนี้ยคือจุดตายนะเป็นแบบจุดตายของชีวะเลยถ้าพลาดตรงเนี้ยพังหมดเลยทั้งกระดานที่ผมผ่านมาถึงวันเนี้ยผมคีปตรงเนี้ยไว้ดีมากเป็นประเด็นสำคัญมีประเด็นตรงนั้นไหม
เราต้องเข้าใจหลักการมันจริงๆไม่ใช่แค่จำเพราะถ้าเข้าใจมันก็จะทำให้จำง่ายขึ้นด้วย
อืมทีนี้ถ้าสมมุติว่า โดนัทจะต้องฝากน้องๆหกหกอยากจะฝากน้องหกหกบ้าง
ก็ อยากให้พยายามให้ดีที่สุด แล้วก็อย่าไปเครียดมาก แล้วก็คุยกับเพื่อนบ้าง บางทีอยู่คนเดียวมันก็ไม่มีแรงในการสู้ต่อไป
โอเคค่ะ วันนี้พี่โดนัทนะคะก็ให้ข้อมูลแบบ พี่ก็พูดน้อยนะแต่ว่ามัน hit to the point นะ หลายวิธีของของโดนัทเนี่ยพี่ว่ามัน simple นะแต่มันแบบ strong มันเป็นการกระจายที่ตัวเองไม่ทรมานด้วย แล้วก็ได้ผลจริง ไม่ได้ซับซ้อนอะไร แต่ว่าดูได้อะคือมันทำได้จริง ๆ แล้วมันก็ไม่ยากมากนะคะ ก็วันนี้ขอบคุณมากนะคะที่โดนัทอุตส่าห์มาให้ความรู้กับน้องๆนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ
ครับ